ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลอยกันต่อนะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของโลกบาร์บี้แลนด์เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในอาณาจักรของบาร์บี้แลนด์เนี่ยก็จะบอกว่าเขาจำลองฉากได้แบบเป๊ะๆเลย
ความตั้งใจของเกรตาเกอร์วิกเนี่ยนะฮะแล้วก็คนที่ออกแบบฉากเนี่ยเขาตั้งใจเลยว่าเรื่องนี้บาร์บี้แลนด์จะไม่ใช้ CG
ถูก
เพราะบอกว่าถ้าเกิดใช้ CG ขึ้นมาเนี่ยมันดูปลอมแล้วเด็กๆดูออกเลย
ใช่
สิ่งสำคัญคือเขาต้องการให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกบาร์บี้สามารถที่จะจับต้องได้จริงๆ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราติดตามบาร์บี้กันมาจะเห็นว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มันจะดูเล็กกว่าปกติ
ใช่ครับ
นั่นเป็นเพราะว่าตามหลักในของจริงแล้วเนี่ยนะฮะบาร์บี้เนี่ยก็จะตัวใหญ่กว่าสิ่งของพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทีมงานทุกอย่างเขาก็เลยต้องย่อส่วนเนี่ยลงไปประมาณ 23%
ครับ
สำหรับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับวันนี้ครับเรามีเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้มาฝากกันนะครับติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema Home by Golden Duck ครับ
I'm not really sure what I'm supposed to do now.
You have to go to the real world.
The transition between Barbie Land and the real world is a series of transportation vehicles that get us there, kind of like in this 2D endless tracking shot.
Every time we shot one of those transportation sequences, it was the most satisfying thing to watch.
It's not Barbie Land and it's not the real world, and it had 6 different environments that Ken and Barbie travel through.
We get to camp and we get to be in space and we get to be sailors and all <laughs> these little things from space and time to land in Barbie Land.
None of it's CGI and it's just presentational as if you were watching a play.
It was using these old silent movie film techniques. It looked like a Carl Zeman movie.
I settled on wanting it to look like a diorama in the Natural History Museum. Each box contains a scene, and I wanted them to sort of move through that scene and then come out and then move through the next scene.
We looked at theatrical methods of making things work. So the foreground goes very fast, and it goes slightly slower, slower.
It's all very flat and 2D, so you might have a boat that's moving while the water's moving, and that's literally like our crew members pulling a rope like this <laughs> and putting like little bits of cellophane on the water to make it look like it's twinkling like water.
In this movie, I wanted to paint in big, beautiful, broad strokes and build this crazy world. It's something where I just want people to feel just joyful.
เรื่องต่อไปแน่นอนครับ Meg 2 The Trench
ครับ
หนังเรื่องนี้เนี่ยต้องให้นิยามว่าเป็นหนัง monster ใต้ทะเล ฉากต่างๆที่สร้างขึ้นมาใหญ่กว่าเดิม โดยเฉพาะองค์ประกอบของครึ่งเรื่องแรกเนี่ยไปถ่ายทำที่ทะเลแถวนิวซีแลนด์
นอกจากนั้นนะครับก็ยกกองไปถ่ายทำกันที่สตูดิโอ Warner Leavesden นะฮะที่ประเทศอังกฤษนะครับสิ่งสำคัญคือเขาแวะมาถ่ายที่ประเทศไทยด้วย
ใช่ มันเป็นฉาก Fun Island ซึ่งเป็นครึ่งท้ายของเรื่อง แล้วก็มีการถ่ายกันที่หาดพาราไดซ์ ซึ่งมันเป็นหาดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ต
ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็มี location ที่จังหวัดกระบี่ แต่มันเป็นช่วงที่เขาโชคดีมาก
ครับ
เพราะแคนจำได้ไหมว่าเหตุการณ์ของโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างนิ่งหมด ระบบนิเวศซ่อมแซมตัวเอง แม้แต่หาดก็สะอาดมากเลย
อืม
มันเลยทำให้ทีมงานเนี่ยพอมาจำลองฉากขึ้นมาเนี่ยแม้แต่ท่าเทียบเรือที่สร้างขึ้นมากลางทะเล เราก็จะเห็นว่าทุกอย่างนิ่งดูสะอาดดูดีมากเลย
ครับ
นั่นเป็นเรียกว่าใช้ได้อย่างเต็ม max ครับ
วันนี้ครับเรามีสกู๊ปสุดพิเศษจาก Meg to the Trench มาฝากกันนะครับ ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
หากพูดถึงภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับทะเล หลายคนอาจนึกถึงชายหาดสีขาวเนียนละเอียดตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าใส หรือจะเป็นการออกผจญภัยเพื่อล่าสมบัติสุดขอบโลก และอีกหนึ่งพล็อตหลักที่ทำให้ท้องทะเลสีฟ้าถูกละเลงไปด้วยเลือดจากผู้ล่าสูงสุดในท้องทะเล นั่นคือฉลามกินคน จุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ฝันร้ายใต้ทะเล คงหนีไม่พ้นหนังฉลามในตำนานอย่างจอ s ที่กลายเป็นใบแจ้งเกิดแก่พ่อมดแห่งฮอลลีวูดอย่างสตีเวนสปิลเบิร์กออกฉายในปี 1975 โดยได้อ้างอิงจากนวนิยายชื่อเดียวกันของปีเตอร์เบนชลีย์และทำรายได้ถล่มทลายเป็นเรื่องแรกของโลก จนได้เกิดชื่อเรียกหมวดหนังอย่างบล็อกบัสเตอร์ซึ่งเป็นชื่อใหม่ที่ใช้กับภาพยนตร์เรื่องจอ s เป็นครั้งแรก สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งความสำเร็จทั้งหมดนี้เองก็ส่งผลให้จอ s กลายเป็นแม่แบบของภาพยนตร์ฉลามในยุคหลังๆ ที่แทบทุกเรื่องจะต้องมีฉากคารวะหนังในตำนานเรื่องนี้ สู่อีกหนึ่งภาพยนตร์ฉลามที่น่าสนใจ ซึ่งเข้าฉายเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ นั่นคือ The Shallows นำเสนอการเอาชีวิตรอดจากผู้ล่าใต้ท้องทะเล ออกฉายในปี 2016 ซึ่งครั้งนี้เหมือนเป็นการไฟท์กัน 1 ต่อ 1 นั่นคือนักศึกษาแพทย์สาวนักเล่นเซิร์ฟ และฉลามขาวที่หมายจะเอาชีวิตเธอท่ามกลางโขดหิน และทุ่นลอยน้ำกลางทะเล ไร้ซึ่งอาวุธ ไร้ซึ่งความช่วยเหลือ บวกกับการแสดงที่สมบทบาทของเบลคไลฟ์ลีย์ตัวหนังจึงสร้างความระทึกจนแทบจะลืมหายใจ และได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกไปอย่างล้นหลาม ปี 2018 ถึงเวลาของพระเอกนักบู๊อย่างเจสันสเตแธมต้องมาเผชิญหน้ากับผู้ล่าสูงสุดยุคโบราณอย่างเจ้าหลามยักษ์เมกาโลดอน ในภาพยนตร์ฉลามฟอร์มยักษ์เรื่อง The Meg ที่กำกับโดยจอห์นเทอร์เทลโทบเมื่อความอยากรู้ของมนุษย์ไร้ที่สิ้นสุดทำให้พวกเขาต้องดิ่งลึกลงไปกว่า 25,000 ฟุตถิ่นของสัตว์นักล่ายุคโบราณที่รอวันกลับขึ้นมาครองผืนทะเลอีกครั้ง พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องผืนน้ำก่อนที่ทุกอย่างจะถูกละเลงไปด้วยเลือด และล่าสุดในปีนี้เตรียมว่ายน้ำหนีสุดยอดนักล่ายุคโบราณอีกครั้ง เมื่อภัยร้ายใต้สมุทรได้กลับมาเยือนชายหาด พร้อมเขมือบทุกอย่างที่ขวางหน้าใน Meg 2 The Trench
You can't fly. Superman can fly.
เขาคือซุปเปอร์ฮีโร่คนแรก
I think I cut a bus in half.
ในครอบครัว
The Scarab is trying to become one with you.
Oh, I forgot how bad it looks.
I've seen worse.
17 สิงหาคมนี้
I didn't ask for any of this.
They will kill us all to get it back.
Blue Beetle 17 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์และในรูปแบบ IMAX 4DX MX 4D และ Sigma Cine Stadium
This feels unpleasantly familiar.
What happened last time? You don't want to know.
พวกเม็ก เป็นเพียง จุดเริ่มต้น เม็ก 2 อภิมหาโคตรหลามร่องนรก 2 สิงหาคม ในโรงภาพยนตร์และในรูปแบบ 3 มิติ พร้อมทั้งในระบบ 4DX Screen X MX 4D Sigma Cine Stadium.